แผลงฤทธิ์หนักหน่วงซัดถล่มบ้านบาดเจ็บล้มตายคืนนี้แรง สี่สิบแปด จังหวัดพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพยาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ แปด พฤษภาคมซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา รวมถึงในอีกสิบวันล่วงหน้าและฝนชุดต่อไปจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับจากที่แอดมินแจ้งเตือนป้องกันความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินก็ไม่เว้นที่จะเกิดเหตุการณ์พายุฤดูร้อนขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเห็นจะหนักสุดพีคสุดเลยนะครับโดยตั้งแต่เมื่อวานนี้ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดถล่มบริเวณพื้นที่อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ด้านของกำแพงบ้านล้มทับ เด็กอายุหกขวบชื่อว่าเด็กหญิงสุรภาซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านบ้านหนองสองห้องตำบลยางโยภาพอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งนะครับในช่วงที่เกิดเหตุก็มีลมพายุพัดหมุนลงมาอย่างรุนแรงและทำให้กำแพงบ้านล้มทับ จึงทำให้เกิดความเสียหายและมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับแอดมินขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ในด้านของความเสียหายต่อชีวิตแล้วนะครับในบางพื้นที่ก็เสียหายต่อทรัพย์สินบ้านเรือนประชาชนต้นไม้หักโค่นเสาไฟฟ้าหักโค่นรวมถึงหลังคาปลิวไปหลายพื้นที่นะครับ ส่วนในคืนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดฝนนะครับ ซึ่งกรมอุตุแจ้งเตือนพื้นที่ฝนมากที่สุดในคืนนี้อยู่ที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรองลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับ ลักษณะของฝนก็จะเกิดจากในด้านของแนวลมพัดสอบอยู่นะครับในช่วงนี้ของลมตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงลมใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือภาคกลางทางตอนบนทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกันระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงรวมทั้งระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันขอให้ระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝน สำหรับลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ซึ่งภาคเหนือในคืนนี้ ฝนยังอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีอากาศร้อนและจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาจากลมใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ส่วนมากประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ส่วนมากระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ซึ่งในช่วงนี้นะครับ แปด พฤษภาคม จนถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะอยู่ที่ประมาณ สิบ จนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ยกเว้นในบางภาคในบางวัน อาจจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นบ้าง เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และหลังจากวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเป็นต้นไป คือ ยี่สิบ พฤษภาคม จนถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีก จาก สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ต่อไปจะพาไปดู ในด้านของการประกาศแจ้งเตือน จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แจ้งเตือน หกสิบ จังหวัด เฝ้าระวังสถานการณ์ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง แปดถึงสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี เฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ซึ่งเฝ้าระวังรับมือสถานการณ์ภัยนะครับ พร้อมประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยรับทราบ จัดเตรียมเครื่องจักรกลสาธารณภัย และปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด ตลอดจนตรวจสอบบ้านเรือน สิ่งปลูกสร้าง ให้อยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรง หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ระวังอันตรายจากการถูกล้มทับ ระวังอันตรายจากฟ้าผ่า หาที่ค้ำยันต้นไม้ ป้องกันพืชผลทางการเกษตรเสียหาย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ